มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลาบ ลาบบ่ใส่เลือดครับเนี่ยครับ ลาบแซ่บๆนำกันพี่น้องเกี๊ยว เพียคือเอา พระเอกของงานครับแกงเฮ็ดหยังนี่เฒ่าเฮ็ดบด เห็นบ่
เห็ดบด
ครับ ตับเดียวเมื่อคืนนี่ครับเขาให้ตับตั้งหลายครับตับประชดกันคักๆนี่เนี่ยบักห่าน บังเลยครับ อ่ะพี่น้อง ขออยากตั้งโต๊ะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ไป วันดีเอฟซีได้ไหมยังเขา ก่อนอื่นก็ว่าดีเอฟซีได้มาเด้อครับกินข้าวเช้ากันพี่น้องครับผู้อยู่ทางไกลทางไกลสุบูสุคนกันไดครับ <laughs> ตับเหลือแต่เมื่อวานเนี่ยครับยังบ่แรงครับ <laughs> ตับมันยังเลยเสียมาซอยจุเอาใส่ตู้เย็นไว้มันบ่เสียดอก พี่น้อง อันนี้ลาบ ลาบลาบบ่ใส่เลือดลาบ ลาบสมแซ่บพอดี ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นขาเตียงหน่อย ต่อไปก็จะเห็น ทางอุดนั่งเฮ็ดคลิปจังซี่ล่ะครับซุมื้อซุมื้อครับ จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเท่านั้น <coughs> เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้าน บ่ว่าอยู่บ่อยู่เมืองนอกเมืองนามา เอาจุดได้เถอะเดี๋ยว เอาเอาไปทางนี้กันเถอะจ้ะ
โอ้ยพูดละ
เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่เร็ว
เดี๋ยวมันยังไง แกงเห็ด
เดี๋ยวให้ยายตาดำจุให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง จับ อืมผักผมก็เอาเลยพี่น้อง ผักหลาย ชดเอาไปยัง นี่กินทุกมือด้วยครับดอกแค่นี้ ลาบเท่า เนี่ยขึ้นเนี่ยจงไว้ให้ลาบน่าให้หลาย สามโลพี่น้อง มันจงไว้ให้ลาบชุบเมียกิน เหนียวตุ้ย แซ่บครับลาบเหนียวลาบเหนียวบ่ใส่เลือด กับบึงการจะไปลาบทุกพระเฒ่ากันอยู่ ดอกแค่ ครับเขากำนี่เลยครับพี่น้องเขาดำๆเนี่ย จบจิ้มให้เอฟที่บึงบึงแถว เขากำ ข้าวเหนียวดำพี่น้อง กินแล้วมันจังภาษาตีนซ้ายมือ คุยเอา เขา แซ่บ ลาบบ่ใส่เลือด เมื่อวานอยู่ช่วงเล็ก ใส่เลือด มือลาบแบบแบบบ่ใส่เลือด โจ้เพิ่งกินเที่ยวมาขาดเนี่ยลาบแบบนี้ น่าเพิ่งแล้วมั้ง ผักอีเลือดใบตูมไม่แต่ใบหอมๆ สุดแล้วครับ นี่ใบตูมรัสเซีย เก็บอยู่สวนหน้าบ้านนะครับ หอมอยู่พี่น้อง เขาจะเก็บเอาอย่างมันออก อืมแซ่บ โอ้แซ่บแกงที่บดกันอะไร มันบ่
ใส่ผักหวาน
แกงใส่ผักหวาน น้ำปลาแดกใบติ้วครับ ผักติ้วเก็บอายุนี่แหละครับน้ำมันน้ำซองนี่แหละครับผม ต้น มีบดพี่น้องเขากินนะ ปลูกไว้ก็จะดูจะดูจะได้อยู่ได้กิน ตุ้ยเท้าถ้วย อืมลาบเหนียวพี่น้อง ผมมาคัก ใบบักตุ่ม ต้นมันไง มักมักจะว่าซื้อใบตุ่มมา ใบตุ่มมาปลูกเองพี่น้อง จมต้นใหญ่มาเลย ติดล่ะ ได้กินสู้ลูกสู้หลาน ครับ อืม ขาเสียคือ อะไรดีดีใจครับเขาไหมจะเล่นอาหารยังไม่เท่า ลองเลยพี่น้องเด้อ สิสดเอารถดอก จำภาษาใจ สดเอาเท่า
ผักกาด
ไปตูมพระกาศจังไหน
อืมกินผักกาดเนาะ
ลูกหอยนะ ปะ เขากำเขากล้องเขาวิตามิน ใส่กับลาบเหนียวมันก็แซ่บแล้วพี่น้อง คนดีๆ พี่น้องเพื่อนบ้านเป็นคนจะโคกคนนี้จบน้ำหอนคน <laughs> ลาบคือปลาดุกเขาจะลาบ ผมรับมือคลิปอ่ะ คนลาบฟันมันไม่ลาบง้อเขาจะลาบฟัน <coughs> ลาบเหนียวฟัน เผาบักแคนไทย ชาวบ้านนี่ผม ลาบเหนียวงัว ผักหลาย เป็นเสร็จเมียผม ไปตลาด จะต้องหาผักยังเป็นผักยังมาเต็มเลยครับ ไม่ได้ซื้อน้อยไหมนกหรอ นกกับปล่อยเลยพี่น้อง เลี้ยงปล่อยเลย มันมาอยู่น้ำ หุ่นห้องม้วนปะ กลางเขียนบ้าน นี่เด้ กลางเขียนบ้าน คุยเอาเถอะ มักบ่ใบอีสา
อืมเผ็ด
กับข้าวใหญ่ใบยี่หร่ากินข้าวใหญ่ๆเลย รับกินข้าวได้ดี อืมแซ่บ ใส่เห็ดขอนขาวหน่อย อ่อน เจอไข่มดแดง บ่มีเนาะครับ
บ่มี เหมือนยามมันหรอบ่
เคยกินอยู่พี่น้อง อยู่นี่บ่ได้กิน เพราะมันอยู่ในกรุงเทพเนาะ
มันบ่สดพอ
มันมากกับบ่สด ต้องสั่งอาหารกระป๋องมั่งสินะ ต้นไม้ถือว่าเท่าไหร่งาม
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่า
ฮัลโหลครับ ครับ บางเมืองครับ ตามที่อยู่เลยตามที่อยู่เลยครับผม ครับครับ โอ้ยฮ้อนจะบัดนี้ เป้าสิ อืม พี่น้อง ใบยี่หร่าเห็นแล้ว มันฮ้อนเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วคนก็ว่ากินบ่สุภาพเนาะ กินออก YouTube มันบ่สุภาพบ่ได้ดอกต้องเฮ็ดความแซ่บให้พี่น้องเบิ่ง บ่เป็นผู้ดีเนาะ เจ้าเป็นผู้ดีผมผู้ดีครับ อิ่มแล้วบ่ มาพี่น้องมา มาแซ่บแต่เท้า <laughs> แซ่บ ลาบเหนียวป้าถั่วเป็นไงสิเบิดแล้วพี่น้องพุ่นนะ จุ่มเข้าไป พี่น้องผู้ใดเคยกินในคอมเมนต์มา คงจะเคยกินทุกคนแหละผมว่าใบบักตุ่ม อันเกิดใน <coughs> ชนบทเกิดใน แผ่นดินที่ราบสูงเกิดใน <coughs> แผ่นดินอีสานนี่ผู้ใดบ่รู้จักใบบักตูมนี่ บ่แม่นแล้ว เราก็มีใบตูมรัสเซีย อืม คือสมห่วยแท้
ส้มผักติ้ว ลวก
หึ
ส้มใบติ้ว มะขามหน่อยนึง
สมห่วยพี่น้อง โอ้แซ่บเขาคำ <coughs> โอ้ยขอโทษครับ ป๊าด กินใบยี่หร่าเข้าไป มัดหนึ่ง พี่น้องบัดแองแซง มันต้องมีผักเด้มีผักเมียงกินกับลาบอ่ะ ครับถ้าบ่มีผักเมียงมันบ่แซ่บ ลาบเหนียวยามเช้า ลาบเหนียวบ่ใส่เลือดเช้าๆครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอฝาก ใส่ฝากแชร์ฝากกดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางอุกา ไม่มีอย่างไรครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกับโรคโควิดกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม